สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันมินิทาร์ตบราวนี่นะคะ พอดีไปเจอแป้งทาร์ตในตู้เย็นที่เคยทำเก็บไว้ค่ะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันสูตรนะคะ เริ่มจากชั่งเนยสดตามสูตรนะคะสำหรับช็อกโกแลตนะคะ วันนี้จะเลือกใช้ที่ 56% ค่ะ จากนั้นก็ตอกไข่รอเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็จะมีในส่วนของแป้งและผงโกโก้ อันนี้เราเตรียมรอไว้ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำช็อกโกแลตและเนยสดมาตั้งไฟโดยวิธีการตุ๋นค่ะ ใส่ผงโกโก้ลงไปคนให้เข้ากันนะคะ ให้เข้ากันแล้วก็ขึ้นเงาแบบนี้เลยนะคะ จะแวววาวแบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราจะมาตีไข่กับน้ำตาลให้ขึ้นฟูค่ะ โดยใช้สปีดกลางนะคะ เป็นเวลาประมาณ 2-3 นาทีนะคะ แล้วจึงนำช็อกที่เราตุ๋นเอาไว้นะคะ ขณะที่ยังอุ่นๆได้เลยนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ โดยในขั้นตอนนี้นะคะ จะขอเปลี่ยนมาเป็นใช้ตะกร้อมือค่ะ เพียงแค่คนนะคะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ หลังจากนั้นก็ปาดขอบอ่างสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อเป็นการเช็คส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ใส่แป้งลงไปค่ะ ในส่วนของแป้งจะมี ผงวานิลาด้วยนะคะ คนค่ะ คนให้แค่พอเข้ากันนะคะ แค่หมดผงแป้งนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ batter ที่ได้ก็จะเงาวาวแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำเนื้อขนมที่ได้มาใส่ถุงบีบกันค่ะ โดยก็ใช้หนังยางนี่แหละค่ะ มัดปากถุงให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำลงไปบีบในแป้งทาร์ตที่เราเตรียมไว้นะคะ ซึ่งวันนี้จาก1สูตรนะคะ เราจะทำได้ประมาณ 25 ชิ้นนะคะ เราก็แต่งหน้าเล็กน้อยนะคะ เพื่อความสวยงามโดยใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปค่ะสำหรับไฟในการอบเราจะใช้ที่ 160 องศานะคะ วอร์มเตาเป็นเวลา 20 นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็นำขนมเข้าอบได้เลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ 12-15 นาทีค่ะ อบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้าตาขนมประมาณนี้นะคะ หอมฟุ้งไปทั้งบ้านเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถูกใจพี่โนมากๆค่ะ เนื้อแป้งมีความกรอบนะคะ แล้วก็ได้รสสัมผัสที่ฉ่ำๆของบราวนี่ อร่อยเข้ากันมากๆ ยังไงฝากเพื่อนๆไปลองทำกันดูนะคะ